สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้ก็เข้าโคเข้าป่าคือเก่าแล้วครับทำมาหากิน ไม้เก่าไม้เดิมเฮาไปลุ้นนำกันครับ
เราไม่เดิมตากแดดแขดอนพี่น้อง
สิมานบ่ครับมื้อนี้ คนหลายคือเก่าแล้วครับ
ไปจ้า
ต่างคนต่างทำมาหากิน ไปลุยด้วยกัน สิมานซำใดมื้อนี้ อ่ะดอกแรกแห่งมานของเฮามื้อนี้ครับ ตุ่มกำลังงะงามๆเลย
ไข่ขาวเนาะ
ทางนี้สาม อีกสองครับ ก็หมด ถือข้างหมดแดง
โอ้ ขาด
หมดกัด ตุ่มใหญ่อยู่ข้างใน ตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่ในครับ
ไงดุดดุด
กับห้างมดแดง
หางมดแดงด้วยจ้ะ
โอ้ขาวล้วนคือเก่าครับ
โอ้ย
มันแล้ว หุ่มแหลกเข้าก็ได้ซี่แล้วครับ หุ่มแหลกแห่งมัน ทางนี้อีกยาวไกล หลุนไปน้ำกันครับสิมันซ้ำใดมือนี้ หุ่มแหลกกับมันเราซี่จูมครับ ไข่ขาวครับ ดอกหน่อยเพิ่น
อุ้ย ข้าหักใหม่
แนวหน่อยสุบีบาทใดก็บ่ใหญ่ดอกครับ
บ้านสำนีล่ะ
ให้พื้น อ่ะ มาแล้วสี่ห้าดอก มีสีสันในกระตาแล้วครับ ไข่เขียวครับดอกสวยๆ อยู่ป่าฝนก็ตก ตกทั่วอยู่ดอกครับ สังเกตเบิ่งเมื่อวานนี่ตกไก่ตกกวางอยู่
บนได้กระตุกเนาะ แต่บ่ค่อยแห้งปานใดเนาะ
แม่น ไข่เขียวอีกดอกครับอยู่ไกลกันนี่แหละ อู้ดอกนี้ บานเพิ่งเวิ่งอีกแล้ว
อืม จุบ
ขอให้ทานเลือดครับ
ทานใหญ่ ทานใหญ่
ใหญ่บ่ บ่ทานใหญ่
บ่แม่นเห็ดทานเลือด
บ่แม่นให้ทานเลือด
เห็ดทานเลือดมันสิออกจังซี่ลูกแดงเลย
ทานใหญ่ทานใหญ่
ใหญ่บ่น้อ อืม
มีดอยู่รถ อยู่กับตายางมาซองเบิ่งซื่อๆครับที่ห่มใหม่ ข้างหน้าแม่นอยู่มั่งเพิ่งๆ อีกเออนั่น โอ้ยใบใหม่ก็บ้าง เดี๋ยวเขาเจ้าเคลียร์อยู่ดอกนึงครับ โอ้ยเคลียร์เป็นมุนๆเลย ดอกที่สองสงสัยตอนเพิ่นเคลียร์มันสิดอกหน่อยครับ เคลียร์แห้งโพด สามสี่ปีนขึ้นแล้ว ออกมาจากปลาเห็ดกับมา
เลาะหน่อไม้ต่อเนาะ
เลาะหน่อไม้ครับ เลาะหน่อไม้ปลา พอนอเตาเพิ่น
เราหาเห็ดกับบ่ค่อยพอดอกพี่น้องคนก็หลายเห็ดก็ห่างละจ้ะ นี่เพิ่นออกห่างๆ เพิ่นสิพักป่าละล่ะ
หาหน่อไม้ปลาครับบัดนี้
นี่เขาป่าหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ
หน่องามอยู่ครับ
แม่น เตา เตาโขกเตาปลา นี่ไปแกงใส่เห็ดเนาะ แกงเปิก แซ่บคัก โอ้ยนอนหนึ่งบัด
มาขอสนีเอาเลยแล้วครับนี่ ว่าเป็นหน่อไม้ปลาครับ อืม อี
เขาไปไหนแล้ว
ไปไหนจ่อย นี่เด็กหาเอาก่อน แล้วมันสั่นมันใส่เสียม
อืม เสียงป่า แหนงที่สวยๆ อีกแหนงหนึ่งนะ
ถ้าไปบ่มันสั่น สั่นตรงไหนไม่ยาว เอาโทรศัพท์ไป นี่งามพ่อแหนงแหละ
อืมตุก แซ่บหวานหอมปลาไผ่
จวน
จู จุดพี่น้อง ปลาหกก็มาเขาปลาหนาม
น้องงาม
น้องงามอยู่
หน่อบวบเลยครับ หน่อสวยๆกำเต็มมือเลย โอ้ยผมเห็นอีกอยู่นอนนึง นอดินกำลังโผล่
หน่อดินกำลังพูตะเพ่งว่ะ
โอ้ยน้องงามอยู่
น้องงามอยู่นะตะเพ่ง
น้องงามน้องงาม อ้วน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  ยักมาอีกบ่ นอดินกำลังโผล่ครับโอ้ยนอนอ้วนเลย นอนไงครับนอนนี่ ใส่ต้ม ต้มหวานเด้อนี่ครับ นอนอ้วนนอนอ้วนอ้วน อือ
อืม
โอ้ยนอน อุ้ย เต็มกำมือเลยครับผมกำบ่หุ่มเลย ใส่นี่ต้มหวานครับ หน่องาม
แข็งมือแรงบักอย่างเสียบไปแล้ว
แจ้ง อุ้ยสองหน่อนี่งามๆเลย
โอ้ย
อุ้ยหลมลม ลอย
หายากเด้อพี่น้อง พอไผมีแต่น้ำ อือ
หน่อแรกครับ หน่อแรกหน่อที่สอง
เออเออมุดกะกัดบัดทีนี้ อือออกได้บ่ตะเพ่ง
สองหน่องามๆครับ สวยๆ อุ้ยหน่อนี่แห่งแต่ขึ้นงามครับ ลายอำท้ายเลย ขึ้นยาวแล้วครับหน่อนี่หักเอาเลยครับบ่ได้ใส่เสียม ก็เพียงสิคานเข้าไป
แม่นบ่เธอ
คานเข้าไปหัก
เอาเลย
หน่อสวยๆอีกแล้ว
ขานเป็นขานดุดเป็นดุด ยายอาจดุดบ่ได้ดอกมีแต่น้ำ
โอ้
งานนี้มอบให้ตาเพ็ง
เสียงดังโป๊ะเลย
โอ้สวยๆ
ไหนดูสิ อุ้ย สุดยอดหน่อไม้มื้อนี้ ตาเพ็งว่ามีหน่อดินอีก ยายอาจดุดเข้าไปบ่ได้ ทางเข้าไปดุดซับหน่อไม้ ซ้ำ ทางหนูพี่น้อง
หนูจ๋าตัวใหญ่จัง
ไหนงามไหม โอ้งามงามก็ใหม่ใหม่
นอดินนอดิน
โอ้สวย
นอกำลังโผล่
เอาอีกหน่อหนึ่งเนาะ อีกอยู่หน่อหนึ่ง ได้บ่ละตะเพ็ง เอาได้บ่ตะเพ็ง ได้สิออกมาได้บ่ล่ะมันอยู่กลาง ก่อพุ่น
ไปนี้ ไปนี้
อุ้ย
งามคักเลยครับ ไปปลา
เบิ่งนอนนี่พี่น้อง เบิ่ง งามงามงาม หน่อไม้ธรรมชาติ ในป่านะจ๊ะ ดุดเอาละพี่น้อง อืม
เราเพิ่งถึงเหี่ยวแล้วครับ
อืม
รุ่นนี้เขาเรียกนอเตา
หอนดิพี่น้อง
เขาในป่าไผ่แห่งแต่เอา
หอนเอาแห้งเนาะ
ตัวนี้ว่าท่านออกปานใด บ่เห็นห้อยซับปานใดนี่กำลังใส่เตาครับ
เพิ่นรอ
ใส่ ใส่นอเตาดินยังแห้งอยู่ ใส่เตาใส่นั่งดินครับ
<laughs> โอ้ยดูดเป็นดูดข้านเป็นข้านพี่น้องเอ้ย
หนอไปทางไหน
เหลือ จับเลย อ่ะ เอาโอ้
อืม
งามแท้
ดินสวยๆกำลังโผล่
ชั่ว
แค่นั้น
ชั่วเลยสิ ชั่ว เออ
ขาวจั๊ว ต้มหวานเลยใส่นี่
เอา เอาเลยค่ะ
มาหมองนี้ครับ ปลาที่สองมันกำลังออกครับ พอใส่เตาหลาย ว่าท่านพอนอยาวอยู่ครับ
นี่เป็นที่เปียกเนาะ
เจอแต่ใส่เตา เจอแต่ใส่เตา ใส่กำลังต้ม กับปลาแดกบองหวานๆ เจอแต่ใส่เตาเขาก็เอาใส่เตานี่แหละครับ ใส่นี่แหละต้ม
เจ้าหนึ่งเด้อพี่น้อง
ใส่นี่แหละ
เจ้าหนึ่ง <laughs> บ่ทันยาว เอากลับเลย
ตอนนี้ยาวขึ้นมาหน่อยนึงครับ อืม ดังควัก ตอนนี้เริ่มยาวขึ้นมาแล้วครับ
สรุปความมันของเฮามื้อนี้ครับ เป็นเราปลาเห็ดคนหลาย เลยพอแกงอยู่ครับ ลวงมาปลาหน่อไม้ มาปลาหน่อไม้กับมานำกลนเพิ่น ถือว่ามันอยู่ครับได้เกือบเต็มกระตาเลยหน่อไม้ เลยนอเตาหลายกลัว
หลายอยู่เนาะหน่อใหม่
โอ้เดี๋ยวหลาย
หลายแห่ง
หนักเด่นโอ้สี่ห้ากิโลพุ่นมีแต่นอเตาสั้นๆ หนัก นอนี่มันเหลือตาเพิ่นเพราะเพิ่นซับไปลวงหนาใหม่ๆครับ เฮ็ดก็ได้แกงไง เลยพาพี่น้องลวงมาปลาหน่อไม้คนหลายอยู่ป่าเห็ด ลงมาหน่อไม้กับมันอยู่ครับ พาพี่น้องกลับบ้านล่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพียงกระหยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายอัด เมื่อย ดูดปลาไป <laughs> มันเอามันห่อนพี่น้องเขาปลา มันบ่คือปลาเห็ด ปลาไผ่มันมีแต่น้ำมันห่อน
รถปลาไผ่กับมันอยู่ครับขนาดขุดน้ำกลนเพิ่น ปลามันก็ใหญ่เติบอยู่แต่อีปลาที่สองนี่บ่ออกปานใดครับเพิ่นเพิ่นแห้ง
ห้อย ห้อยเพิ่นเอาก่อนหลายเนาะ
ปลาแหลกห้อยเพิ่นเอาก่อนปลาสองนี่มันเป็นปลากำลังขึ้นหลายแต่นอเตาบ่ทันยาว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ